ตอนหลังจากที่เราทำขาวล้อมขาวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำชั้นที่1ให้เต็มนะคะ ชั้นที่1ให้เต็ม เราก็จะมาดูว่าชั้นด้านบนนี้เขาจะมีสีขาวไหมมีตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ อีกฝั่งนึงเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ เราจะหมุนสีเขียวนี้ให้ไปอยู่ กับสี center สีเขียวเหมือนกันนะคะนี่สีเดียวกันนะ ส่วนสีขาวเขาจะอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ แล้วก็ตามสูตรเลยนะคะ ซ้ายขึ้นนะคะ บนขวา แล้วก็ซ้ายลง ก็จะได้แล้วนะคะ แล้วเราก็มาดูว่าสีขาวมีตรงไหนแต่เขาจะอยู่ด้านบนสุดเลยนะคะ สีขาวจะอยู่ด้านบนสุดเลยนะคะ แล้วก็ ซ้ายขวาขึ้นนะคะ บน2บน2รอบนะคะ แล้วก็ขวาลง อันนี้ก็จะได้เหมือนเมื่อกี้นะคะ เหมือนเมื่อกี้นี้เราก็จะใช้สูตรเมื่อกี้นะคะ แต่ตัวนี้เขาจะเป็นสีเขียวสีส้มค่ะ เราก็จะให้เขา อยู่สีเดียวกับสีส้มนะคะ center สีส้ม อันนี้อยู่ฝั่งขวานะคะ ขวาขึ้น บนซ้ายขวาลงก็จะได้แล้วนะคะ อีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวเขาจะอยู่ด้านล่างนะคะ ตัวสีขาวอยู่ข้างหน้าเราก็จะซ้ายขึ้นขวาบน บนขวานะคะ ซ้ายลง แล้วเราก็จะบิดอีกรอบนึงนะคะ ขวาขึ้นบน2รอบแล้วก็ขวาลง บน2รอบแล้วก็ขวาลงนะคะ ก็จะได้เหมือนเมื่อกี้นี้นะคะ เป็นสูตรนี้นะคะ อันนี้จะอยู่ฝั่งขวานะคะ ฝั่งขวาขวาขึ้น บนซ้ายขวาลงอันนี้ก็จะได้แล้วนะคะ เราก็จะดูด้านล่างนะคะว่าเหลือตัวไหนอีกอะไรตัวนึงแล้วตัวสีแดง ที่จริงมันก็คือฝั่งนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ อันนี้ก็อยู่ฝั่งขวาเหมือนกัน ขวาขึ้นบนซ้ายขวาลง แบบนี้ก็ได้แล้วนะคะ ก็จะเต็มแล้วนะคะ นี่นะคะ